สวัสดีนะครับ วันนี้เอา หลวงปู่นะครับ หลวงปู่ หลวงตา หลวงปู่ แล้วก็ พระอาจารย์สุริยันนะครับ ไป เข้ากรอบมานะครับ แล้วก็มีดวงเศรษฐีของหลวงปู่ฮกนะครับ ปีสองห้าหกหกลกซิวนะครับ ยันดวงเศรษฐีนะครับ แล้วก็แก้วนาคาสารพัดนึกนะครับ ของหลวงปู่บันนะครับ ก็ไปเข้ากรอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอเคครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจช่องให้ด้วยนะครับผม ช่อง YouTube นะครับ ทาง YouTube ก็เป็นต้นอาชวินพระเครื่องนะครับ ทาง Facebook ก็เป็นต้นอาชวินพระเครื่องนะครับ ทาง Facebook แฟนเพจนะครับ ก็เป็นต้นอาชวินพระเครื่องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ห้าทับสิบสองปีหกห้านะครับ รวยล้านล้านนะครับ